ไงก่อนจะเพลงสุดท้ายมาฝากผลงานกันสักหน่อยอ่ะพี่ต้อมก่อนเลยดีกว่านะครับ
อ๋อก็เช่นเคยมีพิมพ์มาด้วยบอกว่าหมั่นไส้ไอ้โต้งเหลือเกินนะฮะกับ character ในเรื่องแม่นาคตอนนี้ที่ on air ไปหลาย EP แล้วตอนนี้แม่นาคตั้งท้องแล้วนะก็เรื่องสนุกสนานนะครับตัดต่อออกมาได้ดีจริงๆผมก็ดูพร้อมกับทุกท่านแหละแต่บางทีผมไม่ได้ดูช่วงที่ on air เลยเพราะว่าบางทีผมทำภารกิจอะไรอยู่ติดธุระ
ภาพสวยอะไรสวยหมดเลย
ภาพสวยไหมคุณโอเคนะ production โอเคเนาะ
ภาพสวยภาพสวย ครับ
โอเคดำเนินเรื่องก็ดีคนเขียนบทเป็นคนเดียวกับที่เขียนเรื่องเพลิงพระนางทางช่องเจ็ดสี
ครับ
เป็นการเชื่อมโยงตัวละครได้ดีเลยนะครับสนุกสนานกันไปก็ฝากอีกหนึ่งตัวละครกับโต้งที่คนได้รู้จักดีนะครับก็เริ่มเมื่อว่า EP เมื่อวานเริ่มมีร้องและเริ่มมีร้องเพลงร้องอะไรบ้างแล้วสำหรับเมื่อวานนี้
ครับ
มีคนคอมเมนต์มาแซวกันเยอะแยะเลยสำหรับเพลงชอบมากเขาบอกว่าแม่จะนอนแหกหูแล้วก็ตามที่ชอบบอกชอบตรงเนี้ยจะนอนแหกเนี่ยมาตรงเนี้ยกำลังสนุกสนานนะฮะก็ผมมาออกกับปิดกระปอยมากเลยเหมือนเพลงเมื่อกี้เลยออกทุก
เออ อ่า เออ
EP ทุกอาทิตย์จริงๆมีผมทุกอาทิตย์จริงๆ
ดีแล้วจะเห็นบ่อย
ผมถ่ายไปผมก็ลืมไปแล้วแหละว่าเราเนี่ยออกตอนไหนบ้างแต่พอตัดต่อดูออกทุกตอนกับเขาจริงๆตั้งแต่ตอนหนึ่งนะฮะ
ๆครับ แล้วแฟนคลับทุกคนก็น่ารักมากทุกครั้งที่ก่อนจะมีการ
น่ารัก
on air จะมีการโพสต์โปรโมทให้ตลอด
โพส โปรโมทขอบคุณด้วยนะครับ
อืม
ขอบคุณด้วยนะครับมีโพสโปรโมทให้ตลอดนะก็ฝากไว้ด้วย
ใช่
search เนื้อก่อนนะเดี๋ยวมัว
เออเออเรื่องอะไรไม่รู้คนดูไม่รู้นะ
เดี๋ยว search เนื้อก่อนอ่ะฝากผลงานแล้วก็ยังดูต่อยังสนุกอยู่นะครับเสาร์อาทิตย์
เออก็เนี่ย ฝากแล้ว ครับ
6 โมงเย็นแล้วถ้าใครไม่ทันได้ดูไปดูที่ LINE TV หลายท่านไปคอมเมนต์ว่า
อืม
ดูช่อง9ไม่ได้ผมงงอยู่เหมือนกันนะเขาบอกเขาดูช่อง9 ไม่ได้
ไม่บางคนเขาอาจจะไม่มีช่อง
ก็เลยไม่เป็นไรแอป LINE TV ดูได้ครับย้อนหลังดูได้เลยครับ
ครับผม LINE TV ดูง่ายมาก
นะ ขอฝากด้วยครับ
สำหรับโต้ก็ฝากผลงานนะครับเพลงสองใจนิทานพันดาวนะครับแล้วก็ล่าสุดเป็นซิงเกิลเดี่ยวซิงเกิลแรกของโต้เองนะครับผมกับเพลงคนที่ฉันเฝ้ารอนะครับที่ทำโดยป้าหนึ่งจักรวาลนะครับที่เมตตา
ไม่รู้อะท่อนฮุกคุณติดหูแล้วอะ
ทำเพลงนี้ให้ ขอบ
เทิดทูนร้องได้คิดดูโธ
เออเขาร้องได้เร็วมาก
่เพราะแล้วร้องเป๊ะด้วยนะเป๊ะมากคุณ
ร้องได้เร็วมาก ทำนองจริงๆทำนอง
แล้วยาวอะเขาร้องได้หมดเลยอะ
ยากด้วยนะ ก็เลยนับถือเลยว่าเขาฟังจริงน่าจะฟังบ่อยด้วย
เขาเป็นแฟนตัวยงคุณจริงๆ
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันกดแชร์เพลงนี้แล้วก็ขอบคุณที่ช่วยกันเข้าไปปั่นวิวนะครับ
เอาให้ถึงแสนนะท่านผู้ชมนะ
ผมหวังว่า น่าจะถึงแสนในเร็ววันนะครับแต่ตอนนี้ก็ถือว่าเกินคาดเหมือนกันนะครับยังไงก็ฝากติดตาม
ผมอยากให้ไปเป็นเพลงประกอบละครไหนสักเรื่องหนึ่งอะ feel นั้นเลยอะ
ผมนึกถึงอยากไปให้ประกอบซีรีส์สักเรื่องนึงอะไรอย่างเงี้ย
feel โอ้มันน่าอย่างนั้นอะมันน่าอย่างนั้น
เพราะว่ามันจะอบอุ่นอบอุ่นนิดนึง
พอฟังดูแล้วมันน่าเลยมันน่าจริง
แล้วก็ยังมีอีกหลายๆอย่างนะครับที่ให้ติดตามกันอาจจะมีรายการเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ทราบรายละเอียดซะทีเดียวก็เลยอาจจะยังบอกไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ ทั้งวันอังคารและวันพุธโต้ก็ต้องมีไปถ่ายรายการที่บ้านของป้าหนึ่งจักรวาลเหมือนกันแต่ว่าก็ยังบอกไม่ได้ตอนนี้ว่าคืออะไร <laughs> เพราะโต้เองก็ยังไม่ทราบรายละเอียดชัดเจนนะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องของการถ่ายทำเพราะว่าเขาจะมีรถโรงพยาบาลนะครับไปสวอปจมูกถึงที่เลยนะฮะต้องเจ็บตัวกันอีกแล้ว <laughs> ไม่ต้องห่วงนะครับผมเพราะว่า มีการจำกัดคนเข้าถ่ายทำแล้วก็ดูแลกันอย่างดีนะครับผมยังไงก็ฝากถึงทุกคนให้ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยแล้วก็ ขอให้ทุกคนนะครับมีกำลังใจในการสู้ต่อไปนะครับผมทุกๆอาชีพนะครับตอนนี้ได้รับผลกระทบหมด เป็นกำลังใจและเห็นใจมากๆจริงๆว่าเราไม่สามารถทำอะไรได้มากไปกว่านี้สิ่งที่ทำได้ตอนนี้ก็คือดูแลรักษาสุขภาพนะครับเพราะว่ามันติดกันง่ายมากๆไงก็พยายามช่วยกันอยู่บ้านนะครับถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกไปไหนเนอะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ถ้าเกิดเหงาๆก็รอไลฟ์จากพวกเรานี่แหละครับ
ครับผมมีคนดูจริงๆบอกว่ามีคนดูละครผมบอกว่าดูทุกตอนค่ะสงสารโต้งหมัดเดียวกลิ้งเลย จริงอ่ะอายมาก
ห้าวห้าวมากแต่โดนเปี้ยงเดียวจอด
ในเรื่องอ่ะ3คนอ่ะนักเลง3คนอ่ะไปลุมพ่อมากแต่โดนเขากระทืบกลับมาแบบย่ำแย่ทุกรอบเลยนะ
เป็นภาพจำไง
และคิด ท่านผู้ชมแฟนๆดูทางบ้านว่าหมัดเดียวจอดแล้วตอนถ่ายจริงรู้ไหมว่ากี่รอบ10กว่ารอบแล้วคนพระเอกลิเกไม่เคยบู๊อะเนาะก็ต้องไปบู๊กับเขาเขามี ทีมบู๊มาสอนกันบู๊เลยทีมพันนาคุณชื่อไหมครับซึ่งเป็นทีมที่สร้างชื่อเสียงให้กับ เขาชื่ออะไรนะต้มยำกุ้งที่เขาดัง
จาพนม
พี่จาพนมเขาเป็นทีมพี่จาพนม นะฮะ
พวกนี้มันต้องใช้หลายรอบเพราะว่า
เขาบอกไม่ต้องห่วงต้อม
มันไม่ได้มีการแบบเตะต่อยแบบจริงอ่ะมันเลยต้องถ่ายหลายรอบเพื่อให้เห็นภาพที่เหมือนจริงที่สุดไง
แล้วคนอื่นน่ะอย่างนิวอย่างคนอื่นอย่างบอสเขามีประสบการณ์เขาเรียนมาเขารู้วิธี save
เขาถ่ายบ่อยแล้วด้วย
ผม ครั้งแรก พอเขาสอนปุ๊บเราก็ต้องกลัวดูไม่แรง
ฮึดฮึด
เรา save ไม่เป็น อัดเข้าไปเลยโอ้โหเป็นแผลกลับมาเนี่ยเขียวทีมงานต้องเอาน้ำแข็งมาประคบสรุปแล้วพอตอนหลังเนี่ยมันมีวิธีสะบัดยังไงให้ดูเหมือนแรงแต่จริงๆแล้วคือเราเอาเท้าออกอะไรเงี้ยเราจะรู้เทคนิคนะฮะ
แต่เบา มันจะค่อนข้างหลายรอบแล้วก็เหนื่อยเพราะว่าด้วยอายุที่มากแล้วนะครับก็เลยมันจะ
คุณไม่ต้องอยากย้ำครับผมไม่เคยบู๊เรื่องของเรื่องนะฮะแต่พอหลังๆเริ่มเข้าที่เข้าทาง
เขาไม่เคย โอ้แต่ภาพออกมาดีมากดีมากครับเนียน
เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วแล้วก็ตัดต่อออกมาได้ดูไม่ออกว่าผมบู๊ไม่เป็นผมยัง
เฮ้ยแต่ออกมาดีเลย
ไปชมเขาแบบว่าโหขอบคุณพี่ตัดต่อมากดูไม่ออกเลยว่าผมบู๊ไม่เป็น
สนุกสนุก
คือพอได้